สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ช่วงพฤษภาคมเป็นนาทีทองของวันเลยนะคะ ปั่นจักรยานแล้วก็เก็บผักป่ากินกันจ้า โอ๊ย เดี๋ยววันขออภัยค่ะ ลืมถอดหมวกกันน็อกออกค่ะ <laughs> นะคะ ทีนี้นะคะวันจะพามาเก็บผักชนิดหนึ่งค่ะ ที่ออกในช่วงของพฤษภามิถุนา นั่นก็คือตำแยฝรั่งค่ะ ตอนนี้นะคะวันอยู่ในดงตำแยฝรั่ง เยอะมากๆเลย วันนี้วันเตรียมถุงมือที่คิดว่ามันไม่ทะลุมือมาเก็บตำแยฝรั่งนะคะ ส่วนชื่อภาษาสวีเดนแล้วก็ชื่อทางการเดี๋ยววันจะแนบให้ ตำแยฝรั่งเป็นผักป่าแล้วก็สมุนไพรนะคะ ที่วันให้คะแนนความอร่อยเต็มสิบค่ะ ฝรั่งจะเอาไปทำเป็นซุปนะคะ ซุปเหมือนซุปน้ำข้นฝรั่งค่ะ แต่ว่าคนไทยเอาไปผัดไฟแดงแทนผักบุ้งจ้า เดี๋ยววันนี้วันจะเก็บตำแยฝรั่งไปผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตรงนี้มีเป็นดงเลยจ้า ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะตำแยฝรั่งล้วนๆเลยค่ะ ที่เรียกว่าตำแยฝรั่ง เพราะมัน คันเป็นตำแย ขอเตือนพี่ๆน้องๆมือใหม่ที่หัดเก็บนะคะ ต้องใส่ถุงมือหนาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันจะใส่ถุงมือพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าที่ต้นของมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีซากเก่าที่เป็นซากต้นใหญ่ของปีที่แล้วนะคะ อันนี้ยังเป็นต้นอ่อนๆอยู่นะคะ ตำแยฝรั่งเราสามารถเก็บกินได้ตลอดหน้าซัมเมอร์เลยค่ะ นี่คือต้นอ่อนๆแล้วเดี๋ยวเขาสูงไปเรื่อยๆนะคะ ดูที่ต้นเขาค่ะ ถ้าเล็กๆแบบนี้ มันจะมีพันธุ์ต้นใหญ่กับพันธุ์ต้นเล็ก ส่วนพันธุ์อะไรนั้นวันไม่ค่อยมีความรู้ขนาดนั้นนะคะ แต่กินได้ทั้งสองชนิดค่ะ นี่นะคะ ลำต้นมันจะมีขนขนขุยๆนะคะ อีกพันธุ์หนึ่งต้นใหญ่อะหนามจะเยอะมาก อันนี้หนามไม่ใช่หนามนะคะ ขนเขาค่ะ แล้วบางคนอาจจะแพ้ขนได้นะคะ เพราะฉะนั้นใส่ถุงมือดีกว่าค่ะ ต้นเล็กมันไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยทิ่มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันใช้ถุงมือ ชั้นเดียวก็น่าจะรอด ไปเลยจ้า เรามาเก็บไปผัดผักบุ้งไฟแดงกันนะคะ ตำแยฝรั่งค่ะ วันเตรียมมีดมาเก็บนะคะ นี่ แต่ว่ามันหักได้เลยนะ มันอ่อนๆค่ะ กรรไกรก็ได้นะพี่ๆน้องๆ นี่นะคะ เก็บเอายอด คือตอนนี้อ่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดงให้คะแนนเต็มสิบเลยจ้า แต่ว่าอืมพอเราเก็บไปนะคะ เราก็จะเอาไปล้าง ตอนล้างก็ต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าไอ้ขนขนมันอะปักมือบางคนแพ้วันก็แพ้นะคะ เอ่อแต่ว่าไม่ได้แพ้มากนะ แต่ที่มันปักมือนะคะ มันจะเป็น หนองขึ้นเลยค่ะ ฝังเป็นหนองเลยนะคะ แล้วก็จะปวดนะคะ นี่ สวยๆเลยค่ะ เลือกเอาต้นใหญ่ๆอวบๆกันจ้า ตรงนี้จะมีผักชีล้อมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บตำแยฝรั่งไปผัดไฟแดงหนึ่งผัดหนึ่งจานนะคะ แล้วก็ ผักชีล้อมค่ะ เอาไปไว้กินกับส้มตำแซ่บค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ปีนี้ผักมันไม่อวบ ผักชีล้อมก็เต้นต้นเล็กๆค่ะ กลิ่นเหมือนผักชีล้อมบ้านเรานะคะ เดี๋ยววันพาไปดูนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ในดง ตำแยฝรั่งก่อนค่ะ จะมีตัว หอยทากค่ะ หอยหอยไม่น่าจะเป็นหอยทาก อยู่ด้วยนะคะ ต้นมันนะจะหอมมากๆเลยค่ะ มันเก็บอันตรายนิดนึง แต่ว่ารสชาติคือ ห้าดาวนะคะ เอาไปใส่แกงเลียงค่ะ แล้วก็แกงเห็ด <laughs> คือวันนะถนัดแกงเปรอะเห็ดอย่างเดียวเลย คืออะไรผักอะไรเก็บได้ใส่แกงเห็ดหมดจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะหอม คนไม่เคยลองกินลองดูจ้า คนสวีเดนนะคะ นะคะ ต้นนี้อวบอ้วนมากเลยค่ะ ส่วนสรรพคุณและประโยชน์นะคะ วันจะแนบไว้ในใต้คำอธิบายใต้คลิปนะคะ พี่ๆน้องๆกดเข้าไปตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ค่ะ ไม่มีคู่แฝดนะคะ คือเห็นว่าต้นมันเป็นขนๆอย่างนี้ใบเป็นแบบเนี้ย ชัวร์เลยค่ะ แต่ว่ามันจะมีสองพันเท่านั้นเองคือพันต้นเล็ก ขนจะไม่ค่อยเยอะ ส่วนพันต้นใหญ่นะคะขนจะ ทิ่มมากๆ แล้วก็ยอดจะอวบมากๆเลยค่ะ มันมีสองพัน มันไม่ได้ว่ามันมันแรงแล้วต้นเล็กนะคะ มันจะมีพันต้นเล็กกับต้นใหญ่ค่ะ ส่วนต้นเล็กนะคะ กลิ่นจะแรงนิดนึงค่ะ กลิ่นหอมสมุนไพรนะคะ ส่วนต้นใหญ่ก็คือ ลำต้นเป็นผักบุ้งเลยค่ะ ลำต้นใหญ่นะคะ นี่จ้าเราได้เท่านี้แล้วนะคะ วันพอเท่านี้แล้วค่ะ เอาไปแค่หนึ่งผัดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นดงผักชีล้อมค่ะ ที่เราเห็นนะคะ ตอนนี้คือกำลังเก็บน่ากินเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักชีล้อมกันจ้า ลักษณะลำต้นของผักชีล้อมนะคะ เขาจะโตมากับเขาจะโผล่มาเป็นใบก่อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็สักพักหนึ่งนะคะ สักเดือนหน้าเขาจะขึ้นเป็นลำต้นแล้วก็ดอกค่ะ เดี๋ยววันพามาเก็บสองช่วงเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ผัดน้ำมันหอยอร่อยกินเป็นผักสดอร่อย ใช้แทนผักชีได้เลยค่ะ กลิ่นจะประมาณนั้นนะคะ กลิ่นจะคล้ายๆผักชี ตอนนี้คืออ่อนกินได้หมดเลยนะคะ รุ่นนี้อ่อนกินได้หมดเลยค่ะ เอาไปกินกับส้มตำค่ะ สำหรับคนที่ชอบผัก ที่มีกลิ่นหน่อยนะคะ มันจะค่อนข้างจะกลิ่น กลิ่นเป็น คือถ้าพี่ๆน้องๆกินผักชีล้อมเมืองไทย เมืองไทยนะคะ แบบแบบนั้นเลยค่ะ นี่ต้นอ่อนมากๆ มันก็ดึงแล้วขาดนะคะ เยอะค่ะเยอะ มันขึ้นเองนะคะ เป็นวัชพืชเลยล่ะค่ะ คือเขาก็ทำลาย <laughs> เขาขจัดออกจากบ้านเราก็มาเก็บกินเนี่ยนะคะ ผักชีล้อมค่ะ มันก็จะเอาไปแค่พอกินกับผักสด ข้าวคลุกพริกป่นค่ะ โอ้ยแซ่บเลยจ้า กินแบบบ้านๆนะคะ กินกับส้มตำค่ะ เดี๋ยวพอมันออกเป็นก้านดอกนะคะ มันจะเป็นก้านใหญ่นิดนึง มันจะเก็บง่าย วันจะมาเก็บเอาไปไว้ใส่แกงเห็ดค่ะ มันอยู่ใกล้ดงกับใกล้กับดงตำแยฝรั่งกลิ่นของตำแยฝรั่งนะคะ หอมสมุนไพรหอมแบบน่ากินนะคะ ส่วนอันนี้จะหอมแบบฉุนๆกลิ่นมันจะออกมาเลยนะคะ เรามาอยู่ในดงมันแบบนี้นะคะ ถ้าดึงได้ก้านยาวๆนะแซบเด้อก้านมันจะแซบกว่าใบค่ะ ตอนนี้คือกินได้ทุกต้นนะคะอ่อนมากดูนะ อ่อนมากค่ะ กรุบกรอบ ดึงขึ้นมาได้เลยนะตอนนี้มันจะยังไม่เห็นต้นมันเลยนะคะมันจะโผล่มาเป็นใบๆค่ะ ต้นมันจะมาทีหลังนะคะ เนี่ยลักษณะของเขานะคะจะเป็นใบแบบนี้ หาง่ายค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีคู่แฝดนะคะสังเกตง่าย เก็บมาทั้งหญ้าเลยนะจ๊ะ เราก็มาอันนี้แช่น้ำไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาผัดรวมกันเลยค่ะทั้งนี่ผักชีล้อมนะคะมันอ่อนมากๆวันผัดมันจะไม่ไม่ตัดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาสุกแล้วเขาจะ หดไปเองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราผัดผักบุ้งไฟแดง <laughs> ผัดไฟแดงรวมกันเลยจ้า เรามาชมส่วนผสมของ ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ อ่า คนอนะคะ วันหนักน้ำตาลนิดนึงนะคะ ขอน้ำตาล เอ้ย น้ำตาลนิดนึงค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ อุ้ยมีมดค่ะมด อืม ออร์แกนิกจริงๆ จะหมดแล้วหรอ แล้วก็ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เท่านี้เท่านี้ ไม่อยากใส่ซอสเยอะนะคะ พริกจ้า แล้วก็ล้างครกค่ะ ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ มันจะได้ไม่แห้งไปจ้า ลุยค่ะ เราไปผัดผัก ตำแยฝรั่งและ ผักชีล้อมนะคะ ผัดไฟแดงค่ะ ผัดแป๊บเดียวนะคะ ผักสองอย่างนี้ไม่มีสารพิษใดๆตกค้างค่ะ คือกินได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะใส่แป้งข้าวโพดนะคะ ทำให้น้ำมันข้นๆค่ะ รีบรีบรีบผัดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อน มันจะเป็นผัดผักบุ้งผักบุ้งไฟแดงที่น้ำข้นนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะพี่ๆน้องๆผัดแป๊บเดียวจะห้านาทีเสร็จค่ะ ทีนี้น้ำซอสที่เราใส่น้ำไว้นะคะ มันจะข้นๆ อ่า มันจะติดไปกับใบผักค่ะ ปิดไฟก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันจ้า มาชิมกันค่ะ ผักที่เราเก็บนะคะ นี่ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ โอ๊ย ผัดไฟแดงค่ะ ติดปาก อืม แนะนำเลยค่ะ เวลาที่ผักชีล้อมมันไปผสมกับตำแยฝรั่งนะคะ อืม อร่อยฟินมากๆเลยค่ะ ขออภัยสภาพหน้าตาวันด้วยนะคะ ช่วงนี้วันปั่นจักรยานค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ มา ให้สิบคะแนนค่ะ อร่อยจริงๆ แล้วก็ น้ำมันนะคะ ที่วันใส่แป้งข้าวโพดไปค่ะ ลองค่ะพี่ๆน้องๆ มันฟินจริงๆสูตรนี้ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันเก็บไปเท่านี้ค่ะ หนึ่งผัดเท่านั้นนะคะ พามาเก็บผักป่าสวีเดนค่ะ ผักชีล้อมและ ตำแยฝรั่งค่ะ เดี๋ยวจะไปผัดไฟแดงกินเย็นนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่รับชมและให้กำลังใจมาดามบ้านนาสวีเดนด้วยดีเสมอมา ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วันด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนอกบ้านในป่าเก็บผักป่า แล้วก็ต่อด้วยเก็บเห็ดป่าเร็วๆนี้ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า